พบกับเทศกาลวันเด็กที่ใหญ่ที่สุดในสปป.ลาวครับ ที่นี่ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวนะ ที่นี่ศูนย์การค้าลาวไอเต็ก แล้วก็ศูนย์แสดงสินค้าลาวไอเต็กครับ ซึ่งจัด 3 วันนะ วันนี้ถึงวันที่ 2 มิถุนาครับ เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่นะห้ามพลาดเลยนะครับ กิจกรรมมากมายเลย เพราะว่าเขาแจกของถึงแสนกว่ารายการ รวมทั้งหมด 600 ล้านกีบเลยด้วยกัน มีงานอะไรบ้างนะ อย่าพลาดนะครับ พรุ่งนี้และวันที่ 2 นะฮะ 2 วันสุดท้ายนะครับ พากันเข้ามานะครับ นั่นคือใหญ่ที่สุดใน สปป.ลาวครับ แล้วตรงนี้นะครับ เอาใจคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ หิวท้องอย่างนี้นะ เวลาหิวหิวอย่างนี้นะ ตรงนี้เลย ฟินฟู้ดฟันครับ เป็นฟู้ดแฟร์นะครับ รวมกว่า 100 ร้านค้าเลยนะ ไม่ว่ามาจากไทย ลาว และต่างประเทศนะ รวมกันที่นี่เลย ไม่ว่าจากข้างบนนะ ชั้น 4 ชั้น 6 นะฮะ มีกิจกรรมของเล่นเต็มไปหมดเลย
วันนี้วันเด็กครับ ข้างหลังผมเนี่ยเล่นฟรีหมดทุกอย่างเลยครับ
จี้กันได้บอ วันนี้มาเจอน้องนนนี่ เราเจอกันทุกปีเลยนะ วันเด็กที่ไอเต็ก
ແມ່ນແລ້ວ.
มีกิจกรรมอะไรบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยจี
ຢູ່ໄອເຕັກເນາະ ຈະມີໄອເຕັກມໍ ແລ້ວກະສູນວາງສະແດງສິນຄ້າລາວໄອເຕັກ ກໍຈະມີກິດຈະກຳ ຊະສ່ວນໃຫຍ່ຈະເປັນການແຈກຂະໜົມ ແຈກຂອງຫຼິ້ນໃຫ້ກັບເດັກນ້ອຍ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເປັນເທດສະການວັນເດັກນ້ອຍເດ້ ແລະນອກຈາກນີ້ກໍຍັງຈະມີເປັນການແຕ່ງຄອສເພ
แต่งคอสเพลย์
ໂດຍ ແລ້ວກໍມີເປັນທີມງານໂຈເກີຈະມາແຈກປຸມເປົ້າໃຫ້ກັບນ້ອງໆ ແລ້ວກໍຍັງມີການປະກວດຊຸດຣີໄຊເຄິນນຳ. ມື້ນີ້ມີເປີດງານ ເປີດປຸມເປົ້າ ໂดຍ
เปิดงาน แม่น ได้ข่าวว่าประมาณกี่พันลูกได้
ໂອ້ ຫຼາຍພັນ
หลายพันเลย แม่น เห็นเด็กๆ มากันแบบเยอะมาก เมื่อกี้เจอเด้อ มาจากวังเวียงก็มาเด้
ໂອ້ ແມ່ນ ເພາະວ່າວັนเด็กທັງເທື່ອເດ້ ໄອເຕັກເພິ່ນຈັດໃຫຍ່ຢູ່ແລ້ວ ລວມແບບຫຼາຍໆຄົນຢູ່ໃສກໍຕ້ອงມາຢູ່ນີ້ ແມ່ນ
และขาดน้องนนนี่บ่ได้เลย MC คนเก่งเห็นทุกงานเลยนี่
และในวันนี้ถึงวันที่ 2 มิถุนายน ที่ศูนย์วางแสดงสินค้าและศูนย์การค้าลาวไอเต็ก แทบจะจัดพื้นที่ทุกตารางนิ้วไว้ให้เด็กน้อยและคุณพ่อคุณแม่ให้มีความสุขไม่รู้ลืม กับกิจกรรมเสริมความรู้ทักษะให้น้องๆ ได้สนุกแบบเต็มอิ่ม ได้ผจญภัยไปด้วยกัน ค้นหาสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครจัดได้ใหญ่เท่านี้มาก่อน ของรางวัลมากมายรอน้องๆ อยู่ทุกวันนะครับ ถึงวันที่ 2 มิถุนายนนี้ ความสนุกแบบนี้มีปีละครั้ง ห้ามพลาดเลยนะครับ และในปีนี้พิเศษทางศูนย์การค้าลาวไอเต็ก ร่วมกับรัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวง จัดการจราจรพิเศษ เพราะคนเข้ามาแบบเยอะมากๆ เลยจัดรถเมล์สาธารณะฟรีให้กับน้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ มีบริการรถเมล์ฟรีในวันเด็กสากลในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ มีด้วยกัน 5 เส้นทางด้วยกันครับ นั่นคือ 1. ດົງໂດກໄອເຕັກ, ຕະຫຼາດເຊົ້າມາໄອເຕັກ, ບ້ານຫ້ອມມາໄອເຕັກ, ໜອງໄລ່ມາໄອເຕັກ ແລະ ດົງຄຳຊ້າງມາໄອເຕັກครับ ตลอดทั้งวันเลย ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 18.30 น. ทั้งนี้เพื่อความสะดวกสบายของน้องๆ และพ่อแม่ และอยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยกัน ห้ามพลาดนะครับ ความสุขสุดยิ่งใหญ่แบบนี้ ของแจกของขวัญมากมายกว่าแสนรายการ ของรางวัลมูลค่ากว่า 600 ล้านกีบ และความสนุกอีกมากมายรอคุณอยู่ แล้วเจอกันนะครับ วันนี้ถึง 2 มิถุนายน และที่ขาดไม่ได้ สปอนเซอร์หลักที่ช่วยให้งานใหญ่ๆ งานดีๆ แบบนี้เกิดขึ้น และมอบความสุขกับน้องๆ และยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี ศูนย์วางแสดงสินค้าและศูนย์การค้าลาวไอเต็ก นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว